สปอยซีรีส์ สุ่ยหลงอิ๋น ตอนที่ เจ็ดถึงแปด ตื่นขึ้นในความมืด หลังจากถังลี่ฉือหายไปกลางพายุน้ำ ตอนนี้เปิดฉากด้วยภาพเขาตื่นขึ้นในโลกใต้น้ำที่ทั้งงดงามและน่ากลัว ที่นั่นเต็มไปด้วยเงามังกรสลัวสลัวๆและเสียงกระซิบว่า จงจำว่าเจ้าเคยเป็นอะไร ไม่ใช่ใคร เขาพบหญิงในชุดขาว นามว่าอุนวา ผู้บอกว่าเธอคือจิตแห่งมังกรน้ำ เธอเผยความจริงว่าถังลี่ฉือ คือผู้พิทักษ์มังกรองค์สุดท้าย ที่เคยปิดผนึกพลังของตนเอง เพื่อไม่ให้โลกถูกทำลายอีกครั้ง การปลุกพลังครั้งใหม่ อุนวาบอกว่า มังกรปีศาจอีกองค์ นั่นคือ จ้าวเหยียน คือส่วนหนึ่งของพลังที่แยกจากเขาในอดีต พวกเขาคือมังกรเดียวกันที่ถูกแบ่งเป็นสอง เพื่อรักษาสมดุลแห่งน้ำ แต่ตอนนี้พลังทั้งสองกำลังไม่เสถียร หากมารวมกันโดยไร้การควบคุม โลกจะล่มสลาย บนพื้นดิน ความวุ่นวายเริ่มต้น ขณะเดียวกันบนโลกมนุษย์ ราชสำนักเริ่มปั่นข่าวว่าถังลี่ฉือคือปีศาจคืนชีพ หลินซูเอ๋อถูกจับเพราะปกป้องเขาและถูกสอบสวนอย่างโหดเหี้ยม ในคุกใต้ดิน เธอได้ยินคำพยากรณ์อีกครั้งว่า มังกรน้ำจะล้างบาปของตนด้วยเลือดของผู้ที่รัก การกลับมาของผู้พิทักษ์ ถังลี่ฉือกลับขึ้นมาสู่ผิวน้ำอีกครั้ง เขาเปลี่ยนไป พลังสงบนิ่งแต่ทรงอำนาจ เขาไปช่วยหลินซูเอ๋อจากคุก ราชสำนักส่งกองกำลังล้อมจับ แต่กลับพ่ายเพราะพลังของเขา ฉากนี้คือฉากที่แฟนๆ บอกว่าสวยที่สุดในซีรีส์ ภาพถังลี่ฉือเดินกลางสายฝน น้ำไหลตามร่างเขาเหมือนมีชีวิต ขณะที่ทุกหยดน้ำกลายเป็นอาวุธในมือ รักที่ไม่อาจอยู่ได้ หลังช่วยหลินซูเอ๋อออกมา เธอกลับสารภาพว่า เธอเป็นผู้ถูกเลือกให้ฆ่าเขา เพราะหากปล่อยให้พลังของมังกรรวมกัน โลกจะล่มสลาย แต่เธอกลับพูดทั้งน้ำตา แต่ฉันเลือกที่จะเชื่อในหัวใจไม่ใช่คำพยากรณ์ ทั้งคู่กอดกันท่ามกลางสายฝน แต่ถังลี่ชิวรู้ดีว่านี่คือจุดเริ่มต้นของหายนะ จ้าวเหยียนปรากฏตัวอีกครั้ง คราวนี้เธอควบคุมพลังของมังกรปีศาจได้สมบูรณ์ เธอมองถังลี่ฉือและพูดอย่างเย็นชา ถึงเวลาที่เจ้าต้องกลับมาเป็นหนึ่งกับข้าเพื่อเริ่มโลกใหม่ น้ำในแม่น้ำทั้งสายเริ่มไหลย้อนกลับขึ้นฟ้า ตอนจบปิดด้วยภาพมังกรสองตัว หนึ่งสว่าง หนึ่งมืดกำลังพุ่งเข้าหากัน ตอนนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญของซีรีส์ สุ่ยหลงอิ๋น ถังลี่ฉือรู้ว่าตัวเองคือผู้พิทักษ์มังกรน้ำในอดีต พลังของเขาและจ้าวเหยียนคือสองด้านของมังกรเดียวกัน หลินซูเอ๋อต้องเลือกระหว่างหน้าที่กับความรัก ปิดท้ายด้วยการเปิดศึกมังกรที่จะเปลี่ยนชะตาโลก